ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับเพจครูโอสอนทำขนมครกนะครับ เนื่องจากมี สมาชิกใหม่ๆ นะครับเข้ามาที่เพจแล้วก็สอบถาม ว่าอยากดูคลิปการสอน ดูได้ที่ไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบาย ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเข้ามาที่ YouTube นะครับ เข้ามาที่ YouTube โอเคแล้วเราก็มาที่ แว่นขยายนะครับมาค้นหา พิมพ์ว่า ครูโอสอนทำขนมครกนะครับแล้วก็กดค้นหา อันนี้นะครับก็จะเป็น คลิปต่างๆนะครับ ที่ผมได้ลงนะครับ ก็จะเป็นการสอนต่างๆในนี้มันก็จะมี คลิป การเตรียมกะทินะครับ คลิป สูตรแป้ง1กิโล การทำลูกตุ้มเช็ดเบ้าขนมครก การเช็ดเบ้าขนมครก การเทแป้งการเทกะทิการเช็ดทำความสะอาดเบ้าขนมครกนะครับ แล้วก็ อื่นๆอีกมากมายซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆลงให้นะครับ เราก็สามารถที่จะดูคลิปแล้วก็ในคลิปนั้นเนี่ยมันก็จะมีคำอธิบาย อย่างเช่นผมเข้าไปที่สูตรแป้งนะครับ EP 2นะครับ นะครับเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีสูตรแป้งให้นะครับ นะครับเราก็สามารถที่จะดูแล้วก็ ดูคลิปแล้วก็ไปหาซื้อ วัสดุและอุปกรณ์ตามคลิปได้เลยนะครับ ล่าสุดรู้สึกว่าผมจะ ทำคลิปเกี่ยวกับ EP 9 นะครับวัสดุและอุปกรณ์ เป็นคลิปล่าสุดไอ้ตัวนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ที่เราอาจจะต้องหานะครับสำหรับคนที่จะเปิดร้านขนมครกนะครับก็ลองเข้าไปชมแล้วก็เข้าไปดูนะครับ สำหรับคลิปอธิบายการเข้าเรียน การทำขนมครกก็อธิบาย แค่นี้นะครับสวัสดีครับ